สวัสดีครับวันนี้ผมก็มานะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ชั้นใหม่นะครับแล้วก็ออโต้ล็อกอาร์มนะจะเรียกว่า ได้มาตรฐาน ISO นะครับลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นว่าตรงนี้จะเป็น พวงมาลัยนะครับแกนพวงมาลัยจะมีการล็อกตำแหน่ง ปุ๊บ นะครับ ล็อกคันเร่งแล้วก็ คลัตช์นะครับ ก็จะมีตัวสวิตช์นะครับมี2ตัวนะครับมีตัวล็อกสวิตช์ ตัวที่1ตัวที่2นะครับก็ออโต้ของมันก็คือ คุณสมบัติของมันก็จะมีลักษณะนะครับแค่ล็อกไม่พอนะต้องล็อกแล้วก็มีเตือนด้วยนะสัญญาไปก็อย่าลืมครับมีการกรมธรรม์ด้วยนะครับถ้าหายก็ จ่าย100,000มั่นใจได้เลยนะครับกับเสียงร้องในการเตือนภัยของอุปกรณ์ครั้งนี้นะ ทุบ มันก็ร้องเจาะมันก็ร้องนะครับ เห็นได้ว่า กลางคืนจะมีระบบไฟนะครับ LED แสดงสถานะของ การล็อกอยู่ แล้วก็มีการปลอดภัยด้วยครับกับ ตัว Auto Anti Slide Lock เป็นระบบป้องกันที่ไม่มีในสินค้า เลื่อนขึ้นมาล็อกเองได้เลยครับเมื่อเกิดการ ชนกระแทกนะครับจากด้านท้าย แล้วก็จะมีตัว เหนือกว่านะครับ ออกแบบ สายไฟแบบสตาร์ทตัดสตาร์ทออกมานะครับ ก็อย่าลืมครับ ก็สามารถติดตั้งได้ตามศูนย์ประดับยนต์นะครับหรือว่ามาที่ SV Service ก็ได้ ครับหรือมาที่ร้านนะครับ SV Auto Thai นะครับที่ตรงข้าม Big C หาดใหญ่นี่เอง ก็มั่นใจกว่านะครับมีการ เสียงเตือนด้วยนะครับในการ โจรกรรมนะครับแล้วก็จะมี ไม่สามารถ Copy ได้นะกุญแจมันก็ทำอย่างดีนะครับไม่สามารถ Copy ได้ สุดยอดในการ นวัตกรรมกลไกการล็อกนะครับ ก็สามารถ ใช้ได้ในทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าเป็น Toyota Isuzu นะครับแล้วก็ Nissan Mitsubishi Ford Mazda Honda แล้วก็ Suzuki Swift นะครับก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็ นะครับ ราคาก็สามารถ มาสอบถามกันได้เลยที่ร้านนะครับมั่นใจกว่านะครับปลอดภัยกว่าในการ safety รถไว้นะครับขโมยก็ใช้เวลาในการขโมยนานนิดนึงกว่าจะขโมยได้นะครับดีกว่าที่เราจะไม่ป้องกันอะไรเลยนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับหรือว่าติดตามผลงานด้วยนะครับอย่าลืมครับขอบคุณมากครับ